เฟรมเนาะชิดๆกันเลยค่ะชิดๆกันเลย
คนริมก็พยายามพูดเสียงดังนิดนึงนะลูกนะ
ทุกคนเสียงดัง
อ่ะพร้อมนะ
โอเค คนริมต้องพูดดังนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงนะไป
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะพี่จะให้ทุกคนแนะนำตัวเนาะแล้วก็ให้พูดถึงความรู้สึกว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจมาลงประกวดของสองจังหวัดนี้นะ
ฮะ
หนูขยับ
ได้ไหมไม่ได้ยิน
ชิดๆเลยนะคะ ชิดๆเลย โอเคไป
เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วเนาะแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงความรู้สึกว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจที่จะลงสมัคร Miss Universe SAMUT SAKHON กับ BUENG KAN เริ่มจากเสียงดังเลยนะคะเสียงดังหน่อย
เชิญ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พูดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ที่ตัดสินใจมาสมัครที่นี่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะมาสมัครที่นี่ แล้วก็เห็นว่าที่นี่ คือว่า ทุกอย่างมัน เจริญก้าวหน้า แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะแนะนำเยอะมากค่ะ
ต่อไปเลยลูก แนะนำตัวด้วย
สวัสดีค่ะ ดีน่าแคโรไลน์สาธงผลนะคะ ดีน่าค่ะ น่าเคยเป็นนักแสดงมาค่ะ เคยทำโฆษณา เคยถ่ายแบบมาก่อน นางงามเป็นสิ่งสุดท้ายที่น่ายังไม่เคยทำ และน่าเลือกลง SAMUT SAKHON เพราะน่าเคยอยู่ SAMUT SAKHON มาก่อน เคยทำโรงงานมาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมมี่สุนีพรเจริญชัยค่ะ เจ้าของกิจการแฟรนไชส์เบเกอรี่ เป็นนางงามนางแบบค่ะ แต่นางแบบใน ขออภัยค่ะ แต่นางงามในเวที Miss Universe ยังไม่เคยลงมาก่อนเลยนะคะแต่แอมกอดความฝันไว้แน่นค่ะ ด้วยแอมอายุ 36 ปีแล้วค่ะ ลูกสูงกว่าไปแล้วนะคะ 2 คนด้วย แต่เราอยาก empower ทุกคนค่ะ ให้กอดความฝันของตัวเองนั้นไว้แน่น ๆนะคะ แล้วก็มาด้วยรอยยิ้มที่จริงใจค่ะ ความสวยที่จริงใจไม่มีวันหมดอายุค่ะ
สาเหตุที่ตัดสินใจมาลง MUT
สาเหตุที่ตัดสินใจมาลงเวที Miss Universe SAMUT SAKHON และ BUENG KAN นะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเลือก SAMUT SAKHON นะคะ แต่ว่า BUENG KAN เนี่ยเดี๋ยวจะต้องขอไปศึกษาข้อมูลเพิ่ม SAMUT SAKHON เป็นจังหวัดที่แอมผูกพันค่ะ เคยอาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้าค่ะ แล้วก็เห็นวิถีชีวิตนะคะ ความหลากหลายทางด้านเชื้อชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนไทย แล้วก็คนมอญนะคะ อยู่ร่วมกันอย่างสมดุลเลย แบบนี้นะคะแอมสามารถโชว์ให้คนทั่วโลกเห็นว่า คนไม่ว่าจะชาติไหน วัฒนธรรมแบบไหน เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
ต่อไปมาลัย
สวัสดีค่ะ มาลัยมาลัยกะคานนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามาลัยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมาก ๆ เลย ที่เลือกมาลงประกวดMiss Universe SAMUT SAKHON กับ BUENG KAN นะคะ เพราะว่า มาลัยก็ต้องพูดตรงๆว่ามาลัยเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายมาโดยตลอด มาลัยทำเพื่อจังหวัดเชียงรายมาเยอะแล้ว แล้วก็สมุทรสาครเนี่ยก็เป็นอีกจังหวัดที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วมาลัยไม่อยากให้ใครมองว่าสมุทรสาครเป็นทางผ่านนะคะ อยากให้ดูว่ามีเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ด้วยความที่ทีมนะคะ คุณวันนะคะ แล้วก็ทีมทุกคนเลยนะคะ มาลัยเห็นถึงศักยภาพของเขา แล้วมาลัยก็รู้สึกว่ามาลัยอยากจะทำงานด้วย อยากจะเป็นลูกสาวนะคะ แล้วรู้สึกว่าเป้าหมายของเราก็เหมือนกัน เพราะว่ามาลัยทำงานเพื่อมูลนิธิศูนย์ผดุงหญิงมา 5 ปีนะคะ มันก็คือเป็นหัวใจหลักสำคัญในการประกวด MUT ของมาลัยในปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหัวใจหลักสำคัญที่มาลัยทำมาโดยตลอด แล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียง อยากจะสร้างความตระหนักให้กับเด็กวัยรุ่นทุกคนว่าแบบการที่เราจะช่วยเหลือหรือว่าทำ charities เนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ไม่ควรที่จะหายไปจากบนโลกใบนี้ค่ะ ก็คอนเซปต์ตรงกันหัวใจเดียวกันก็หนูเชื่อว่าเป้าหมายของเราก็คือไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะบีมนะคะสวรรยาศรีเจริญสมค่ะก็บีมนะคะอยากมาประกวดที่นี่เพราะว่าบีมเคยไปเที่ยวทั้งสมุทรสาครแล้วก็ BUENG KAN ค่ะเคยไปเที่ยวสมัยเด็กๆแล้วคือเป็นพื้นที่ที่น่าท่องเที่ยวมากๆเป็นวัฒนธรรมที่เขาแบบ รักษากันมาแบบยาวนานนะคะก็เลยอยากที่จะเข้าประกวดที่นี่ค่ะแล้วก็บีม มีความฝันตั้งแต่เด็กบีมเคยเป็นเด็กนาฏศิลป์มาก่อนตั้งแต่ม.ต้นแล้วก็มีความฝันอยากประกวด ก็เลยปีนี้ก็เลยลองเข้าประกวดที่นี่ดูค่ะ
สวัสดีค่ะตุ๊กตานะคะนางสาวสุนิชากลิ่นหอมนะคะ ก็ต้องบอกกันว่าตุ๊กตาค่ะเป็นคนสมุทรสาครโดยกำเนิดนะคะ 100%แล้วก็ตั้งแต่วันแรกค่ะที่บอลนวัดประกาศถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand นะคะ วันนั้นหนูแชร์โพลแล้วก็บอกว่า Road to Miss Universe สมุทรสาครเท่านั้น เพราะหนูตั้งใจที่จะใส่สายสะพายสมุทรสาครด้วยความที่เป็นบ้านเกิด แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูจะ ถ่ายทอดแล้วก็ผลักดันทำกิจกรรมในจังหวัดได้ดีมากๆเลย แล้วยิ่งได้เห็นนะคะมิวันมาเป็น PD ด้วยหนูยิ่งเชื่อในตัวมิวันด้วย เพราะว่ามิวันเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ถึง 30 ล้านใน Miss Universe Thailand ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเชอแตมนะคะ หนูอายุ 17 เองค่ะ หนูได้มีโอกาสมาได้มา MUT อะค่ะ หนูมีโอกาสได้มาตรงนี้ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เหตุผลที่ได้เข้า ทำไมถึงอยากเข้า Miss Universe นะคะ หนูก็ หนูอยู่สมุทรสาครค่ะ หนู ตื่นเต้นมากเลย ค่ะ
อยากให้มาลัยช่วยปิดนะคะฝากให้แฟนๆนางงามทุกคนติดตามกิจกรรมหลังจากนี้ของทางสมุทรสาครแล้วก็
ค่ะ ได้ค่ะ
BUENG KAN หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ พวกเราบอกเลยว่าตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆเลย โอกาสที่พวกเราได้รับเป็น ผู้เข้าประกวดนะคะ MUT SAMUT SAKHON กับ BUENG KAN นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ก็ติดตามพวกเราได้ทางเพจของ SAMUT SAKHON แล้วก็ BUENG KAN นะคะ แล้วก็ตามส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะมีการทำกิจกรรมต่างๆเนี้ยก็จะให้มีการไลฟ์สดมีการขายของก็อยากให้ทุกคนไป support ไปกดตะกร้ากันด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราต้องมี business มาด้วยค่ะปีนี้ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ
โอเคต่อไป
ส่งไมค์ต่อเลยมาลัยให้เพื่อนต่อ